อันนี้เป็นเมนูอะไรครับเชฟ
อันนี้เป็นหมูปิ้งนมสดนะครับทุกคน
อันนี้เป็นสูตรโบราณ
ใช่
คิดเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
ก็ <coughs> วันนี้นะฮะ เราสองคนมีโจทย์ long run 28 กิโล โจทย์วันนี้เป็นไงพี่เบส
วันนี้เราจะวิ่ง progressive กันนะครับ ก็คือ ช่วง 10 โลแรกอ่ะ เราจะวิ่ง pace 4.55 แล้วก็ 10 โลถัดมาเนี่ย วิ่ง pace 4.40 แล้วก็ 8 โลสุดท้ายเนี่ย เราจะวิ่งประมาณ pace มาราธอนของเรา ก็คือ 420
ใช่ มาดูกันครับว่า วันนี้จะรอดไหม
ไปลุย
8 โลสุดท้ายนะครับ pace ของ 8 โลสุดท้ายคือ 420 ครับ
ตอนนี้ก็ โล 21 แล้วนะครับ อีก 7 โล ตอนนี้ pace เฉลี่ยอยู่ประมาณ 409 นะครับ เย้ เย้
เย้ เรียบร้อยครับ 28 กิโล ก็สนุกครับสนุก เหนื่อยนิดหน่อย จบไป 439 ครับ สนุกมาก เย้
เยี่ยมยิ่ง
เย้
เกลือแร่เกลือแร่ นี่เราก็วิ่ง long run กันเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศ อันนี้คนอื่นไม่ได้วิ่งฮะรอกินเฉยๆ เอามาช่วยกันช่วยกันปิ้งมา ไม่ต้องไฟแรงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มาช่วยกันมาช่วยกัน
สุดยอดไหมอันนี้
ตัดกำลังครับตัดกำลัง
หมูย่าง100 ไม้ไหม้ไปแล้ว20
เอาเดี๋ยว3 ไม้แล้วนะ100 ไม้ไหม้ไปแล้ว20อันนู้นนี่เหรอ หรือว่าอาจจะสุก
งาม